กลับมาอยู่กับครอบครัวโพลี่เดอะแคทกับการเก็บเงินร้านของเขาโอเคครับวันนี้เราจะมาเปิดร้านกันให้ได้เลยร้าน The Old Symphony ที่ผมสร้างไปผมจะเก็บเงินแสนให้ได้ครับวันนี้รู้สึกว่าตอนนี้โพลี่เขาทำน่าจะได้แล้วแหละ นี่ มีเงินก้อนอยู่ตรงนี้ครับขายได้ประมาณ 97,000 แต่ผมจะทำอีกสักหน่อยนะเอาให้ได้100,000เลยครับทีเดียวจบ แล้วก็วานิสาครับวานิสาเขาทำงาน art แล้วตอนนี้ไม่ได้ทำงานเลยนะเนี่ยผมอะ เนี่ยมีห้อง art อยู่ตรงนี้ครับ งาน masterpiece ล้วนๆสมบัติของบ้านหลังนี้ราคาอย่างแพงอะ
Bean.
ได้อันนี้มาอีกอันหนึ่งนะรู้สึกอันนี้ขายได้ 4,000
Oh, Basky Gazoo.
เดี๋ยวนะ ผมย้ายมารวมกันก่อน จะได้ขายถูกครับเริ่มขายของแล้ว ชึบไปดูวานิสาครับวานิสาเขาเป็นงาน art ไงเราจะขายได้แพงกว่าโพลี่เขาเหมือนอันแรกเนี่ยเราขายได้ 6,000 เห็นไหมราคาจะสูงกว่าโพลี่ครับ อ๋อนี่แพงสุดครับผมก็จะขาย2ชิ้นนี้แล้วกันนะ ฮะเริ่มขายของแล้ว เอาเงินแสนเอาเงินแสนขาย2อันนี้ครับเก็บอันบนไว้ไงอันบนแพงสุด อันไหนที่เป็นงานอาร์ตซ้ำผมจะขายทิ้งไป แล้วก็ผมจะไปทำอันนี้ด้วยครับปณิธานตัวนี้
Yakalau.
ขาดอีกหน่อยเดียวเนี่ย เราต้องมีมูลค่ารวมประมาณ 50,000 ครับ อ๋ออันนี้ไม่ใช่งาน masterpiece โอเคขายทิ้ง ขายได้เธอ ได้แล้วผ่านอย่างรวดเร็วอะ อันนี้ ปณิธานของโพลี่ก็ผ่านเรียบร้อยครับ เต็ม 100% ได้แล้วอันนี้เราจะได้เงินกลับมาด้วยนะ แล้วก็เหลืออันนี้เท่านั้น โพลี่นี่เริ่มจากศูนย์เลยเนาะโคตรเจ็บอะ ผมจะไม่ใช้ต้นเงินด้วยครับ เพราะว่าต้นเงินมันจะโกงไงมันจะได้เงินไวผมก็จะเอาต้นเงินออกไปโดยที่ไม่ใช้ต้นเงินสักต้นเนี่ย ไม่มีต้นเงินในบ้านหลังนี้เลย โคตรแจ่มอะเป็นการหาเงินที่แบบโคตรมันอะ นอนแล้วเหรอวันนี้สาเธอ อ๋อไปคุยกับกระจก คุยกับเพื่อนก่อนไหม เตล่า2รอบครับ รอให้โพลี่ทำงานเสร็จก่อนเดี๋ยวผมจะขายชิ้นนั้นทีเดียวเลยไง โพลี่นี่เหมือนจะไม่มีเงินนะแต่จริงๆอ่ะเงินเยอะมากครับที่ดินอย่างเยอะ มีร้านขายของแล้วเดี๋ยวจะไปเปิดร้านอาหารกันไง The Old Symphony ให้ได้ part นี้ครับ รู้สึกว่าวันนี้สาเขาไม่ได้ทำงานวิดีโอเลยนะ เสร็จแล้วโอเค คืออันเนี้ยเราต้องมีงาน art ครับ15ชิ้นก็จะผ่านลำดับ1ไง เดี๋ยวผมค่อยทำอันนี้แล้วกัน เพราะว่าอันนี้ถ้าทำปุ๊บอ่ะเราจะได้เงินคืน 10% ด้วย ในโหมดสร้างนะแต่อันเนี้ยเราจะได้เงินรายอาทิตย์ครับซึ่งเยอะมาก จัดว่าดีมากอ่ะอันเนี้ยต้องทำไว้ก่อนเลยครับสำหรับคนที่ต้องการเก็บเงินนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วโพลี่ผม ขายเลย 105,000 จัดไปดิเอาพัง โอ้โหไงล่ะ Milestone complete กันเลยทีเดียว โคตรโหดอะ ถึงระดับ3เลยอะ อันที่3นี่เราต้องมี 200,000 ครับ แล้วก็มี30หน้าต่าง โอ้สบาย อันสุดท้ายนี่ 350,000 ไง เราก็มีเงินทั้งหมด 160,000 แล้วโคตรแจ่มอย่างไว เดี๋ยวให้วานิสาเขานี่ก่อน เอาปฏิทานตัวเดียวกันไง เราจะได้เงินรายอาทิตย์เยอะๆหน่อยครับ นี่ผ่านพอดีเห็นไหม ใครมาเตะขยะหน้าบ้านผมเนี่ย ไอ้พวกนี้นิสัย มันมีเหมือนกับแฟนคลับของวานิสามาคุยขยะไง หาของใช้วานิสาเขาอย่างเงี้ย เป็นแฟนคลับที่จิตๆหน่อยนะ ขยะก็จะล้นหน้าบ้านไปหมด ไอ้พวกนี้ สบายแล้วตอนนี้เรามีเงินแล้ว ฮะ มีของในตู้ด้วย ดูก่อน น่าจะเป็นแฟนเมลของวานิสาเขานะ อ่ะฮะ เอาไปให้วานิสาครับ ได้อะไรมา เค้กเน่า โอ้ ไอ้พวกนี้ นิสัย ตกลงมันรักหรือมันเกลียดเราวะเนี่ย เอาเค้กเน่ามาให้เราเนี่ย ไอ้พวกนี้ ขายทิ้งให้หมด เอาเงินก็ได้ฮะ เรายังได้เงินอยู่นะ จากการขายเข้าเครื่องนั้น เดี๋ยวเคลียร์ตัวนี้ก่อน มันมีอาหารที่เสียในตู้เย็นนะ ห้องครัวก็เหมือนเดิมครับ ไม่ได้ปรับแต่งอะไรมาก เดี๋ยวเปิดร้านอาหารก่อนนั่นแหละ ร้านอาหารผมน่าจะให้วานิสาเขาคุมครับ คนเดียวเลยไง เพราะโพลี่เขามีร้านของเล่นมหัศจรรย์ของเขาอยู่แล้ว ก็เลยว่าจะให้วานิสาเนี่ยเข้าไปคุม เป็นครอบครัวที่แบบที่ดินอย่างเยอะ ถ้าเอาที่ดินมาขายรวมกันนี่ 200,000 กว่าแล้วนะเนี่ย โคตรโหดอะ ได้หลักล้านได้เลยครับ ผมจะซื้อที่ดินไว้ไงสำหรับโพลี่เขา อย่างอื่นก็ปกตินะ ข้างล่างนี้ผมเพิ่มตรงนี้ไปไง แล้วก็ห้องอาร์ตของวานิสาเขา มันจะเป็นที่แบบเก็บคลังสมบัติของที่นี่เลยครับ ราคาจะสูงมาก ขายนี่ได้อีก10,000นะเนี่ย รูปพวกเนี้ย ไม่ได้เอาไปร้านเลยอะ เน้นกับการเปิดร้านอาหารมากกว่า ฮะตื่นแล้ว อาบน้ำก่อน โพลี่ไม่ได้วิ่งเลยอะ ไปวิ่งสักรอบก็ได้ค่อยกลับมากินข้าว โพลี่เขาทำเงินถึงแล้วไงถึงยอดแล้วครับ ผมก็จะให้เขาพักสักวันสองวันก่อนตอนเนี้ย วันนี้สาก็วาดรูปต่อไป เพราะว่าผมต้องการงาน masterpiece อะ อยากได้เยอะกว่านี้ รอให้โพลี่ห้องน้ำเสร็จก่อนนะ ห้องน้ำข้างบนมันก็มีครับ แต่มันไม่มีไอ้นั่น ที่อาบน้ำเห็นปะ ไม่ได้สร้างให้เขา เก็บเงินแบบสุดๆอะตอนเนี้ย เดี๋ยวเงินเหลือจากการเปิดร้านเนี่ยเราค่อยมาดูไงว่ามันเหลือเงินเท่าไหร่ ฮะ คิดถึงวานิสาด้วยแหละเลยมาเล่นเขา
Haug.
โมโหตลอดเวลาวานิสา เขาต้องคุยกับกระจกไงเขาถึงจะหายครับ
Ha!
แต่พื้นที่ตรงเนี้ยมันแดดแรงอยู่แล้ว มันจะทำให้ซิมในเนี้ยอยากวิ่งไงออกกำลังกาย มันก็จะลบ ค่าไอตัวเก่าทิ้งไปได้ครับ ซึ่งดีมากนะ เฮ้ย โพลี่ใส่แว่นวิ่งด้วยวะ ไปดูเขาวิ่ง ออกกำลังกายหน่อยเธอ เป็นซิมคนแรกที่ผมเก็บเงินแสนโดยที่ไม่ทำงานนะ เนี่ยโพลี่ครับ ไม่มีงาน เขาจะเป็นงานอิสระไง ก็คือทำงานไม้เท่านั้น ไม่ได้ทำงานหาเงินจากการ up level ครับ โคตรแจ่มอะแล้วก็ต้นเงินก็ไม่ใช้ด้วย เขาเรียกว่าการหาเงินล้านแบบ hard mode นะ ถ้าใช้ต้นเงินมันจะง่ายไปสำหรับผมอะเพราะว่าผมปลูกต้นเงินได้ 3-4 ต้นเลยเนี่ย คายตัวนี้มันถึงหมดแล้ว เนี่ยต้อง 12,000 point โพลี่ต้อง 7,800 point ซื้อต้นเงินสบายๆเลยครับ แต่ไม่เอา มันง่ายไป คุณรู้สึกเหนื่อยหรือเปล่าที่ทำตัวน่ารักอย่างนี้ตลอดเวลา ดู ไหน ใครมาชมวะเนี่ย นะฮะ ขอวาดรูปอีกสักรูปหนึ่งแล้วกัน โพลี่มากินข้าวเธอ ได้รายวันอีก804ครับ ผมว่าวันนี้สาเล่นยากสุดแล้วนะ เดี๋ยวสักพักเถอะ เดี๋ยวก็เปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนแปลงง่ายดายมากเธอ แต่คิดถึงเขาไง เดี๋ยว
Oh, Vasky Gazoo.
เป็นดาราคนแรกนะ ของเซฟของผมอะ
Hmm.
ทำไมกันพวกเธอ ดู
Oh, Oh, Yatabu.
เฮ้เห็นปะอารมณ์เปลี่ยนแปลงง่ายโคตรอะวันที่สาเนี่ย ปากสั่นอีกแล้วเนี่ย
Ah. Tuga!
แถวนี้มันสกปรกไง เฮ้ย ขึ้น inspire ว่ะ สุดยอด ผมขอวาดรูปก่อน เผื่อได้มาพี่อีกรูปหนึ่ง อยากแปะให้เต็มกำแพงอะฝั่งเนี้ย เอาแบบห้องนี้สัก100,000เนาะ มูลค่ารวมอะน่าจะโหด โฮลี่กินข้าวแล้วก็คุยกับคนอื่นไหมเธอ ไม่มีเพื่อนเลยไง เป็นตัวละครแรกที่ไม่มีเพื่อนเลยเห็นไหม แต่จะมีกลุ่มอยู่ครับ กลุ่มซิมโฟนีนั่นเอง จะเป็นลุงสีเขียวครับสำหรับกลุ่มนี้นะ แต่ไม่ได้เป็นหัวหน้ากลุ่ม เมโลดี้อาจจะเป็นหัวหน้ากลุ่ม จะเป็นกลุ่มแบบ artist 100% เลย เมโลดี้เขาจะเป็นดีเจครับ
Uh-huh. <laughs> Yibs.
แล้วก็ลิบ้ากับน้องสาวเขาจะเป็นนักร้อง มัตสึเมะก็จะเป็นกลุ่มของดารา ทาโยริงาน art ครับ เอซิก้างานสวน แล้วก็ซิมโฟนีอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยตรงนี้ เขาก็จะเก็บปณิธานเหมือนกันนะ โดยที่แบบเริ่มจากศูนย์น่ะ แต่เขาจะไลฟ์ใน Facebook ไง จะไม่เห็นใน YouTube ครับ
Desticos Parenzi. Funchil Bratza. Spapam.
คิดถึงเขาเหมือนกันนะซิมโฟนี
Palake.
ไม่ได้เล่นเขาเลย
Oh,
ให้วานิสาวาด รูปก่อน
Lamina Clar.
Masterpiece ไปดี ใครโทรมาวะเนี่ย อ๋อ ไม่ทำนาย รูปซ้ำอ่ะ เดี๋ยวดูก่อน เซ็งโคตร รูปนี้ได้ 4,000 ครับ แล้วก็รูปนี้ 4270 เท่ากันเลยว่ะ อันนี้มากกว่า โอเค ขายนี้ทิ้งไปอันใหม่ โพลี่เต็มหลอด ทำงานนี้สัก 5 อันแล้วกัน ได้แล้ว 160,000 นะ โอเค เดี๋ยวขอคุยเพิ่มโซเชียลก่อน โซเชียลหมด ไม่ได้คุยกับใครเลย ทำแต่งานหาแต่เงินให้เอนนี่อะ
Ben Faheb.
เรียบร้อยครับ โอเค ฮะ วันนี้สายยิ้มแย้มเราก็ดีใจ ทำความสะอาดพวกนี้ก่อน ตอนนี้เขาอารมณ์ดีอยู่ครับ เดี๋ยวโมโหเขาก็จะไม่อยากทำไอ้พวกเนี้ย วาดรูปยังไม่อยากจะวาดเลย เนี่ยตอนนี้อารมณ์ดีนะ ผิวปากเธอ <laughs> อารมณ์ดีอยู่ประมาณ 5 นาที แล้วก็เปลี่ยนแปลงอารมณ์อีก เป็นตัวละครที่แบบอารมณ์อย่างเยอะ เดาใจเขาไม่ถูกโคตรอะ เสร็จแล้วไปดูร้านกันครับ นี่ไง The Old Symphony ตรงนี้ครับ ราคา 154,000 ซื้อได้แล้วในที่สุด จัดไปเฟอร์นิเจอร์ เหลือ 13,000 อ่ะ <laughs> โคตรน้อย แต่เราได้ The Old Symphony เรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะพาไปดูร้านกันนะ เผื่อคนที่ยังไม่ได้เห็นใน YouTube อ๋อ โพลี่มานี่ ผมต้องโอนเงินไปที่ร้านก่อนไง โอเค 10,000 ก็ได้ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เดี๋ยวค่อยเก็บเงินเพิ่ม
Huh.
ที่ร้านก็มีเงิน
Larba Taranga.
10,000 ครับ
<laughs>
นี่ แล้วก็ได้ร้าน The Old Symphony เรียบร้อย ผมรู้สึกว่าจะมาเดทกันที่นี่นะ อะไรวะเนี่ย ไอเนี้ย เก็บให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็จะมีห้องครัวมีตรงนี้ครับ แล้วก็สามารถเปิดร้านอาหารได้เรียบร้อย คือมันเต็ม 100% แล้วแหละ เราไม่ต้องสร้างอะไรเพิ่มแล้วครับ มีห้องน้ำมีอะไรครบครันน่ะ แล้วก็มีที่พักผ่อนสำหรับเราด้วยอยู่ตรงนี้ สามารถมาพักผ่อนได้นะนี่ผมขายทิ้งไป เอาเงินเข้าบ้านก่อน ที่ร้านเราก็จะมีมูลค่าประมาณ 100,000 รวมกับเงินในเฮาส์โฮก็จะเป็น 170,000 แต่ตอนนี้ยังไม่เปิดร้านครับ เพราะว่าผมจะให้วานิสาเขามาคุมร้านนี้ไง อันนี้เป็นของขวัญของโพลี่เลยนะเนี่ย ก้อนใหญ่โคตรอะซื้อให้กับวานิสา แฟนสาวของเขานะ โคตรแจ่ม ร้านก็จะประมาณนี้ครับ มีห้องครัวแยกโซนกันมา นี่ ลงไปข้างล่างนี้ได้สำหรับพนักงานห้องครัวเรา แล้วก็มีที่ทิ้งขยะหลังร้าน ถ้าเปิดมันจะเนียนกว่านี้ไงเราต้องรอตอนเปิดก่อนอะ feel มันจะได้กว่านี้ แล้วก็ที่นั่งครับสำหรับลูกค้าเรามี2ชั้น ข้างบนก็จะเป็นประมาณนี้ครับ จะเน้นกับ feel ธรรมชาติมากๆเลย ส่วนข้างหน้าก็จะเป็นล็อบบี้หลักนี่ ผมต้องจ้างพนักงานอะไรมาให้เรียบร้อยก่อนเนี่ยยังไม่ได้แบบจ้างพนักงานเลย ยังไม่ได้เซตเมนูเลยเนี่ยต้องเซตเมนูด้วยครับเพราะฉะนั้นผมก็จะไม่ทำใน part นี้ไปกลับบ้านเธอโพลี่ ได้ร้านเรียบร้อยแล้วสวยงามที่สุดอ่ะ มูลค่าที่ดินของโพลี่ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับว่ามันเท่าไหร่แล้วนะ The Old Symphony ก็จะ 160,000 ครับ รวมๆแล้วนะแล้วก็ร้านของเล่นมหัศจรรย์ของโพลี่ อยู่ตรงนี้นี่ไง ฝนตกว่ะ
Ube Naba.
พายุกระหน่ำเลย เปลี่ยนชุดก่อน เดี๋ยวเขาไม่สบาย มีเงินอยู่ที่ร้านประมาณ 10,000 ครับ แต่ราคารวมอ่ะต้องดูอีกทีนึงไงเราต้องออกไปที่แผนที่ใหญ่ถึงจะดูได้ วันนี้ผมก็จะไม่ขายของครับเพราะว่าเราได้ร้านอาหารเรียบร้อยแล้วขอ restock หน่อย เงินที่ร้านมีอยู่ไง ได้อยู่ได้อยู่ เหลือตรงเนี้ย วิ่งฝั่งเนี้ยก็เสร็จแล้วครับสำหรับร้านโพลี่นะ มันจะดูเต็มแล้วแหละ ผมว่า ที่เหลือก็เอางาน masterpiece ครับ ของ วานิสามาขายนั่นเอง อันนี้มันไม่ใช่งาน masterpiece ไง ผมจะเอากลับบ้าน ให้วานิสาเขาขาย แล้วเดี๋ยวพอได้งาน masterpiece เราก็มาแปะให้เต็มกำแพงไป อุ้ยฟ้าผ่าฟ้าร้องอ่ะ กลับบ้านดีกว่า โคตรหลอน โอเคกลับบ้านดีกว่าครับ เสียงฝนมาถึงนี่เลยอะ
Lumba.
เงินรวมเขาอะไม่เยอะหรอก แต่ราคาพื้นที่อะน่าจะหลายแสนอยู่อะโหยโคตร วานิสาวาดรูปต่อครับแล้วก็เอางานของวานิสา มาให้เขาขาย2อัน ฮะโมโหแล้วนะเห็นปะ อารมณ์เปลี่ยนแปลงโคตรบ่อยเธอ 2,000 เป็นผู้หญิงแบบ over emotion เนี่ยหลากหลายอารมณ์หน่อย ควบคุมยากนิดนึงนะ โหอยากได้อะ masterpiece รูปเนี้ย ยังไม่มีไง ยังไม่มีในระบบไม่ได้ครับ โคตรเซ็ง 1,700 หมื่นและเงิน เข้าห้องน้ำก่อน ถ้าเขาเป็นอย่างเงี้ยเขาจะวาดรูปไม่ได้แล้วครับ จะไม่ได้ซื้อคอมให้เขาเลยอะโอเคได้แล้วโพลี่เสร็จขอทำอีกสัก3อันแล้วกันจะได้ซื้อคอม ยังโมโหไม่หายเลย ผมจะให้เขาทำงานเนี่ยเธอ เขาต้องคุยกับกระจกสักพักหนึ่งอะเฮ้ยเดี๋ยวนะผมมีตรงนี้ครับผิงไฟก็น่าจะหาย มันมีตัวนี้อยู่ไง ที่ทำให้อารมณ์เราเพฟูอ่ะน่าจะได้ ผิงไฟหน่อยเธอนี่ไงเห็นป่ะหายแล้ว
Oh, Kerfa Fazoo.
แล้วก็วาดรูปต่อ
Ooh, rebow.
เฮ้ ผมก็สามารถซื้อเพิ่มได้นะเนี่ยร้านอาหารเนี่ย
Oh, Bonsha.
คือซื้อที่ดินไว้อะน่าจะแจ่มเนาะ ถ้ามีคนเข้ามาใหม่แล้วก็ต้องมาซื้อที่จากโพลี่เขาไงโอ้โหสุดยอดอะ
Oh.
เป็นแบบอสังหาว่ะโคตรเท
Bitter Ricks.
่ โคตรแจ่ม ถ้าคนที่ต้องการจะซื้อที่ดินตรงนี้ก็ต้องมาซื้อผ่านกับโพลี่เขาไงทำนองนี้ครับ
Oh. Oh.
เอาแก
Oh.
โมโหอีกแล้วเหรอเนี่ยเธอ
Oh.
เฮ้ย
Ugh.
อารมณ์ไม่ดีตลอดเวลาใช่เรื่องไหมเนี่ย บ้านมันจะ complete ก็เหมือนที่ผมบอกไว้ครับว่าเราต้องมีอีกฝั่งหนึ่งก่อนฝั่งนี้ ยื่นออกมาอีกฝั่งหนึ่ง บ้านก็จะเต็มแปลนของเรา เพราะตอนนี้มันเกือบครบไปแหละเหลือแค่ตรงนี้ครับ มันน่าจะเป็นวิงสำหรับโพลี่เขาเลยนะ วิงงานไม้เพราะผมจะย้ายงานไม้ไปไว้ฝั่งนู้นเนี่ยเสร็จแล้ว ได้อีก4อันขายให้หมด นี่ 15,000 ซื้อคอมสบายๆอ่ะพูดเลย ขอแชทกับเพื่อนหน่อย เพื่อนก็ไม่มีเนี่ยเธอ ที่จริงเราคุยในกลุ่มก็ได้นี่เนาะลืมเลยเนี่ยเมโลดี้เนี่ย แล้วก็ไปซื้อโต๊ะคอมให้เขาครับข้างบนห้องนอน จัดไป เอาแบบคอยสั่งการได้ก็พอแล้ว ผมจะไม่เน้นหรูหราหรอก บ้านของโพลี่อ่ะ ชึบโอเคแล้วก็คอมครับ 10,000ไม่เอาเอา 1,400 พอ เอาไว้สั่งการเฉยๆไง แล้วก็ต้นไม้ เพื่อความสวยงามของบ้านเรา ต้นไม้ต้องมี นี่เสร็จ ได้แล้วครับโต๊ะคอม วันนี้สาเขาเป็นไร
Hmm.
เฮ้
<laughs>
ดู เธอ แล้วก็มีโต๊ะคอมครับแล้วก็มีคอมที่แรกของบ้านนี้ด้วยนะโพลี่นี่ไม่ใช้คอมเลยอะ
Anduma Ganira.
ตั้งแต่เล่นเขามาไม่มีคอมเลยครับ
Seneca
ขอทำอีกสัก2อันละกัน จะได้จบ part นี้กันนะ เราก็ทำค่าปณิธาน 100,000 ผ่านเรียบร้อย ต่อไปก็1 ล้านแล้ว1 ล้านจะยากแล้วครับคราวนี้ เพราะผมต้องทำทุกอาทิตย์ แล้วก็เก็บขายทีเดียวเหมือนที่ผมขายไปอะ เก็บเงินแบบก้อนใหญ่ทีเดียวไง แต่ถ้าวันนี้สาเขาได้ masterpiece บ่อยๆอะก็อาจจะได้นะ อาจจะได้เงินเก็บเพิ่มเติมครับ
Rubble? Ah.
แต่ผมว่าไม่ยากหรอกเนาะ ถ้าเราไม่ได้ซื้อของเข้าบ้านเยอะๆ ไม่ต้องฟุ่มเฟือยอ่ะ มันก็ได้อยู่ ครับ 1 ล้านอ่ะ
Meow.
ไม่จำเป็นต้องใช้ต้นเงินเลยด้วยซ้ำ
No. <laughs> Dimpa Yiddish. <laughs>
แต่ถ้าเราแบบซื้อของเข้าบ้านบ่อยๆ
Vilpa Flaza.
มันก็จะไม่ได้เงินมันจะลดไปเรื่อยๆ ผมก็หมดแล้วแหละตอนนี้ มีร้านอาหาร มีร้านของเล่นเรียบร้อย
Anzerpa. Nulit.
ถือว่าเป็น master อสังหาเลยทีเดียว โคตรโหดอะโพลี่ หาเงินได้เพิ่มนะ ถ้าเราอยากจะเอาเงินจริงๆอะ เซ็ต
Ah, Fushi, Fushi.
1,800
<laughs>
ชึบ กินข้าวก่อน ทำอาหารให้โพลี่ เอา Family Size พอ เสร็จครับ ขายไปเลย ไม่ได้เก็บไปแล้ว2 อัน 18,000 ทำเงินไวมากครอบครัวนี้ ไม่มีต้นเงินนะเนี่ย แล้วก็เงินเริ่มจากศูนย์เลย ไปดู part แรกของโพลี่ดิครับ โอ้โห ยังนอนแบบ จัตุรัสไมเนอร์อยู่เลยอะ แล้วดูตอนนี้ดิ มีบ้านตัวเองหลังเบลเลอร์เทอร์ มีร้านของเล่น มีร้านอาหาร ทำเงินได้โคตรเยอะ
Hua!
ฮะ อ๋อ วนิสาเขาเก่งงานครัวปะ เลเวล 10ครับ สุดยอด ไปเป็นแม่ครัวที่ร้านได้เลยเนี่ยเธอ กินข้าวกัน
Eh?
ฮะ ทำเสียง เอาให้โพลี่กินพรุ่งนี้
Satorb.
ฮะ เสียงแหลมมาเลยนะวนิสา วันนี้ก็น่าจะเรียบร้อยครับสำหรับเก็บเงินแสน เกินแสนด้วย 200,000 อ่ะ เพื่อเปิดร้าน The Old Symphony เราได้มาเป็นเจ้าของเรียบร้อยครับสำหรับร้านอาหารระดับ 2 ความไฮโซนะโคตรเท่ที่ผม speed build ไง จะลองมาจากร้านของซูซานครับ ร้านซูซานจะแพงสุด ระดับ 2 ก็น่าจะเป็น The Old Symphony เนี่ยแหละ ที่ราคาสูงสุดครับ ถือว่าแจ่มมากเนาะ เป็นคนที่แบบไม่มีต้นเงินเนาะ แต่สามารถที่จะเก็บเงินซื้อร้าน ลำดับ 2 ได้ โคตรโหดอะ วันนี้ก็เสร็จครับ พร้อมนอน รูปผมยังมีอยู่นะ เก็บไว้ก่อน ตอนนี้ยังไม่จำเป็นต้องใช้เงินไง เก็บเงินได้เรื่อยๆแล้วครับตอนนี้ มุ่งสู่1 ล้านกัน เดี๋ยวจะพาไปลองเปิดร้านดูนะ แต่มันไม่ได้เงินเยอะหรอกครับ ร้านอะ มันต้องระดับ 5 ดาวอะถึงจะได้เงินเยอะไง เท่าที่ลองเล่นมานะ ง่วงนอนแล้ว โอเค วันนี้ก็ให้เขานอนหลับครับ พักผ่อนกันพวกเธอ หลังจากทำงานเหนื่อยกันมา1 อาทิตย์เต็มๆ แล้วก็ได้เวลาพักผ่อนเต็มๆแล้ว ฮะ เหนื่อยไหมในวันนี้สา คิดถึงเธอรู้ไหมเนี่ย ดู โอเค นอนแล้ว ใช่ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ สมบูรณ์แบบ เราได้ทุกอย่างที่ต้องการแล้ว ที่เหลือก็คือเก็บเงินล้าน เพื่อจะผ่าน achievement ที่ผมตั้งเอาไว้สำหรับโพลี่นะ แต่น่าจะได้แล้วแหละ สบายๆแล้วครับตอนนี้ เงินหมื่นต่อวันนี่สบายโคตรอะสำหรับพวกเขานะ
<laughs>
ผมให้เขาพักผ่อนประมาณ1 อาทิตย์ครับ เดี๋ยวค่อยลุยงานกันต่อนะ เพราะเขาทำงานกันมาเหนื่อยแล้ว เจอกันต่อครั้งหน้าครับผม วันนี้ฝันดีนะครับสองสาว